สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มามามาจ้ามากินข้าวกินตำส้มนำกัน ถ่ายตั้งแต่ที่แรกแล้วบ่เห็น ความของที่คนบ่เป็นเนาะจ้าเนาะ ไปกดแล้วมันออกไปทางไหนผู้บ่เห็นเลย <laughs> บ่ฮู้ว่าอันเสียอัน บืนหน้าบืนหลังไปจังใดได้บ่ฮู้ว่าสิผ่านหรือบ่ผ่านดอก <laughs> จังใดก็ขอ กำลังใจนำสุคนเนี่ยเด้อจ้าเด้อ ช่องของย่าจ๋าสวีเดนจ้า มื้อนี้มากินส้มตำนำกัน ตำส้มสมเหมือนกับบักทั่วนี่จ้า กินให้มันเป็นตาแซ่บให้หมู่เพิ่นอยากกินนำกัน ผู้ใดพันกินข้าวมากินนำกันนะจ้าเด้อ ข้าวเหนียวแหม บ่ ลูกอีสานตัวจริง กินอาหารไทยบ่แซ่บบ่อุ่นท้องจ้า กินแล้วก็ อยากกินอีกคือเก่าคันกินข้าวนี่กินเที่ยเดียว กินเที่ยเดียวก็อิ่มจ้าเนี่ย แคบหมูจ้า แคบหมูเอามาจากเมืองไทยจ้ามาทอด มีลูกค้าเพิ่นสั่งทอด การันตีความอร่อยเลยจ้าเนี่ย ขายขีดละ50โครนจ้าทอดแล้ว ลูกค้าเพิ่นสั่งก็เลยทอดให้เพิ่นที่แรกว่าสิออกไปข้างนอกละจ้าบัดนี้มันก็เลย อากาศมันบ่ดีมันหนาวมันเย็นลงแล้วจ้าอากาศ เริ่มเย็นว่าสิไปถ่ายข้างนอก ที่เขาเจ้ามาเฮ็ดเพราะว่าอากาศมันเย็นแล้วแต่ละบ้านเนี่ยคันบ่เฮ็ดห้องใต้ดิน มันก็เย็นก็หนาว เพราะว่าโดยเฉพาะ บ้านย่าจ๋าอยู่นี่อยู่ชั้นล่างมันเป็นตึกสี่ชั้นเนาะจ้ามันอยู่ชั้นล่างมาเนี่ยอากาศตอนหนาวนี่มันเย็นพื้นก็เย็นขึ้นมา ก็เลยพ่อใหญ่เพิ่นเลยเขียนไอ้ รายงานเข้าไปตอนเขาเจ้าประชุมกลุ่มในหมู่บ้านล่ะจ้าเพิ่นก็เลยไปรายงานเขาเจ้าก็เลยมาเฮ็ดข้างๆบ้านเขาเจ้ามาขุดดินรื้อดินรื้อหยังออกเขาเจ้ามาลงฟองน้ำลงโฟมลงอีหยังใหม่อีก เฮ็ดท่อน้ำเฮ็ดหยังใหม่อีกเพราะว่าเขาเจ้าเห็นสงสัยท่อน้ำมันแตกแล้วจ้า ก็เลยว่าสิออกไปข้างนอกก็เลยบ่ได้ออกไป ก็เลยมากินข้าวจ้า เฮ็ดคลิปตั้งแต่ที่แรกลงแล้วบ่ฮู้ว่า มันสิเข้าหรือบ่เข้าแต่ <laughs> เพราะว่าโดยที่ความของคนเฮ็ดบ่เป็นเนาะจ้าเนาะน้องใหม่หัดขับ ก็สิตำหน้าตำหลังแน่ล่ะสมมุติคันคือขับรถก็สิ ไฟท้ายตำแน่ไฟหน้าตำแน่ถอยหน้าถอยหลังตำหน้าตำหลังไปละจ้า <laughs> จังไดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าเด้อ ช่องของย่าจ๋าสวีเดนจ้า ผักกาดหินจากสวนจ้า ยังมีพอได้กินอยู่จ้าเนี่ย ก็พอได้กินเจ้าของนั่นแหละจ้าเพราะว่ามักกินผัก มักกินผักมักเฮ็ดแม่นสิขุดดินเมื่อยปานใดก็สร้างขอแต่ว่ามีผักกิน มาเด้อลูกๆเต้าๆทั้งหลาย พี่น้องป้องกกและพี่น้องป้องปาย <laughs> มากินข้าวนำกันจ้า แซ่บๆ ตำส้มมีน้ำแซ่บเลยจ้า ตำก็บ่เฮ็ดเผ็ดแห้งเฮ็ดพอดี เพราะว่าเป็นคนบ่กินเผ็ดอยู่แล้วจ้ากินพอดี นี่ก็พริกหวาน เดี๋ยวนี้ก็ส่งถึกแน่แล้วจ้า เพราะว่า3ลูก10โครน มาเด้อจ้าเด้อ พี่น้องทั้งเมืองไทยเฮาผู้ลางคนสิแล้วแลงแล้วง่ายแล้วติเนาะ โอ้บ่แม่นแล้วง่ายแหมเว้าผิดขอโทษ <laughs> ก็สิแล้วแลงแล้วติผู้บางคน ได้หยังกินแลงกันเนาะจ้าเนาะ อยู่ทั้งพี่กินข้าวเที่ยงจ้า กินข้าวเที่ยงนั่นล่ะตอน3 โมง 4 โมงแลงนี่ล่ะ ผักนี่กินหลายก็บ่เป็นหยังดอกจ้าผักสดๆ ผักปลอดสารกินหลายก็ดีต่อลำไส้ แซ่บอยู่จ้าแซ่บอยู่ แต่สิพยายามกินให้เพิ่นเขาเจ้าแซ่บนำแหม แต่เพิ่นแซ่บนำบ่บุ กินผู้เดียวมันก็จั่งซี้ล่ะจ้า แคบหมูนี่กินกับก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บเด้อจ้า เฮาลวกก๋วยเตี๋ยวแล้วน้ำก๋วยเตี๋ยวร้อนๆเฮาเอาลงมันสินุ่มไปเลยแหมจ้านี่ รสชาติบ่คือซื้อบ่คือบริษัทเขาเจ้าเฮ็ดออกมาเด้รสชาติแซ่บ แว่นตาก็คันบ่ใส่แว่นตาก็ เหลียวบ่เห็น คอมเมนต์เนาะจ้า ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ขอฝากช่องน้องใหม่จักคนเนี่ยเด้อจ้าเด้อ ช่องย่าจ๋าสวีเดนจ้า คันอยากเข้าไปเป็นเพื่อนทั้ง Facebook อะ ทั้งเลื่อนฟรีเลื่อนดุนเด้อจ้า กดเข้าไปได้เลยจ้า อยากคุยกันเจรจาคุยกันทั้งสองทางทั้ง Facebook ทั้ง Messenger เนี่ยได้เด้อจ้าเด้อ ยินดีต้อนรับ เพื่อนๆทุกคนจ้า บางสิ่งบางอย่างคนเฮา คันเว้าไปเพราะว่าบ่ได้เขียนสคริปต์บ่ได้เขียนกระดาษมาเว้าเพราะเว้าโดยไป ธรรมชาติคันผิดตกบกพร่องบันได บ่ถือหูก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าเด้อ คันผู้ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แหน่ คันผู้บ่ชอบก็บ่เป็นหยังจ้าขอโทษขออภัยหลายๆ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งๆให้นำแหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ